สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องต้นไม้สายลมนะครับ วันนี้ผมมีความยินดีที่จะพาทุกคนมาที่จังหวัดเชียงรายนะครับ โดยการส่งมอบถังน้ำนะครับ สองพัน ลิตรจำนวน หก ใบนะครับ ของบริษัทสยามแมมมอธจำกัดนะครับ โดยคุณพิสุทธิ์ศรีนิธิวัฒน์นะครับ ทั้งนี้ตัวแทนในการส่งมอบถังโดยคุณสรุตาศรีนิธิวัฒน์แล้วก็คุณภาคภูมิการวัฒนานนท์นะครับ เป็นตัวแทนส่งมอบให้กับท่านนายกเทศมนตรี ของ เทศบาลตำบล แม่สายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ เพราะเท่าที่เราทราบก็คือว่า ประชาชนผู้ประสบภัยเนี่ยไม่มีน้ำใช้นะครับ ไม่มีน้ำใช้มาตั้งแต่เกิด อุทกภัยน้ำท่วมนะครับ เนื่องจากว่าระบบประปาล้มเหลวนะครับ แล้วการจะมีน้ำใช้เนี่ยก็คงจะใช้เวลาอีกสักพักหนึ่ง ซึ่งทำให้ชาวบ้านผู้ประสบภัยเหล่านี้เดือดร้อนมากในเรื่องของ น้ำใช้นะครับ ในส่วนของน้ำดื่มเองเนี่ยก็จะมี ธารน้ำใจที่หลั่งไหลมาจากทั่วทุกสารทิศนะครับ จะมีการเอาน้ำดื่มมาบริจาคข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนานานะครับ ซึ่งอย่างที่ผมนำเสนอตรงนี้ครับ ก็จะมี สายธารน้ำใจอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ จากพี่น้องชาวไทยร่วมชาตินะครับ คือเห็น เห็นพี่น้องประชาชนในส่วนของ อำเภอแม่สายที่ได้รับผลกระทบเนื่องจากน้ำท่วม ครั้งนี้ที่มันหนักหนาสาหัสมากนะครับ ทุกคนต่างยินดีร่วมแรงร่วมใจนะครับ ซึ่งในส่วนนี้บริษัทสยามแมมมอธเองก็เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของผู้ประสบภัยเช่นกันนะครับ
ห้องน้ำ ประเดี๋ยวเนี่ยจะมีคนอ่าเปิ่นจะบริจาคห้องน้ำเคลื่อนที่มาฮื้อนะครับ แล้วก็ ตอนเนี้ยห้องน้ำยังมาเจอกันเลยว่าในผมปรึกษานายกนายกยังไงเลยว่าตอนเนี้ยเอาไปไว้ที่ศูนย์ไอ้ศูนย์สุขภาพก่อน แล้วเดี๋ยวห้องน้ำมาปุ๊บเขาก็เอาเอาเอาเข้าประกอบครับ
เพราะว่าตอนนี้ชาวบ้านเข้าห้องน้ำมาได้ต้องมาใช้ของน้ำหลวงนะครับ
อ่า อ่าครับ ทุกทีเนี่ยเขาจะมีศูนย์อพยพอยู่นี่
ห้องน้ำของอยู่นี่หมด
ตรงนี้มันมี
ทยอยปีกไปเที่ยวบ้าน
แต่ว่าแต่ว่าประเดี๋ยวนี้ทยอยกลับ ทยอยกลับไปเที่ยวบ้านละ
พอเริ่มเข้าบ้านได้
ช่วงก่อนมีอยู่สามร้อยกว่าคนตรงนี้ ครับ แล้วก็วัน
เข้าบ้านได้แต่เข้าน้ำมาได้ก็ต้องมาเข้าข้างนอกอยู่ดี
อ๋อ
แม่น แต่ว่าน้ำน้ำในบ้านยังไม่มีใจเถอะบางจุดนะครับ บางจุดยังไม่มีน้ำใจเถอะแต่ว่าบางจุดก็มีละ ไฟก็เหมือนกันไฟบางจุดก็มีบางจุดก็ยังไม่มีเถอะ เพราะว่าจุดที่มันสาหัสสาหัสนี่ก็ ยังยังเปิ่นก็ยังจ่ายไฟไม่ได้เถอะเปิ่นก็หมวกไฟช็อต ครับแล้วน้ำก็ ไอหัวกะโหลกก็เสียประปาหัวกะโหลกเสีย ทางจุดนี้ มอเตอร์เสียก็จ่ายได้เฉพาะเวลาช่วงใกล้ๆครับ ช่วงใกล้ๆสำนักงานช่วงไอ้เนี่ยใกล้ๆโรงงานน้ำนะ ส่วนไอ้ห่างห่างออกไปนี่ก็ยังไปไม่ถึงจ้ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปลงที่จุดที่จุดที่จะ
ไปลงที่วางไว้ก่อน มันจะเป็นสวนสุขภาพของเขาเนี่ย อ่าแต่ว่าในสวนสุขภาพตอนเย็นก็จะมีคนออกกำลังกายตลอด เขาก็ได้ใจให้ตรงนั้น
น้ำน้ำ ชาวบ้านได้ใช้
ครับแต่ว่าตอนนี้นี่เดี๋ยวเอาไปเก็บไว้ตรงท่านก่อน ยังมีคนประกอบ <laughs> คนของเราก็ไปทำงานข้างนอกกับมดอีกอ่ะ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนนำอ่ะพี่
นำนำเดี๋ยวเดี๋ยวขอนำไป
ผลจากการเกิดอุทกภัยน้ำท่วมในที่แม่สายครั้งนี้เนี่ยทำให้เรามองเห็นว่า พี่น้องคนไทยรักกันไม่ทอดทิ้งกันนะครับ มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันมา <coughs> ตลอดเวลานะครับรวมถึงหน่วยงาน มูลนิธิหน่วยงานอาสากู้ภัยหรือว่าบุคคลสำคัญต่างๆนะครับที่ลงเข้ามาช่วยเหลือรวมถึงพี่ๆทหารนะครับ รวมถึงนำพระทัยของ ในหลวงรอสิบของเราด้วยนะครับที่พระราชทานสิ่งของต่างๆมาให้นะครับอย่างที่เราทราบกันนั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งถ้าเรามองแล้วเนี่ยประเทศเพื่อนบ้านของเราเช่นพม่าฝั่งท่าขี้เหล็กนะครับ ประชาชนไร้การเหลียวแลนะครับ ไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาช่วยเหลือ ไม่มีน้ำไม่มีข้าวไม่มีอาหารไม่มีไม่มีการจัดการที่จะมาช่วยเหลืออะไรเลยเพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกทุกคนว่าเราเกิดมาเมืองไทยเนี่ยถือว่าเป็นบุญนักหนาแล้วนะครับ มีความรู้สึกรักเมืองไทยแล้วก็ ซาบซึ้งในน้ำใจของพี่น้องคนไทยทุกคนนะครับ ที่แบ่งปัน ที่แบ่งปันแล้วก็แสดงการมีน้ำใจลักษณะนี้ออกมาให้เราเห็นนะครับซึ่ง ภาพต่างๆเหล่านี้ก็ถูกสื่อออกไปทั่วโลกนะครับทั่วโลกก็จะเห็นได้เห็นความเป็นไทยนะครับลักษณะของความเป็นไทยซึ่ง ไม่เหมือนชาติใดในโลกจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเราจงมีความรู้สึกว่าเราโชคดีที่เกิดเมืองไทยนะครับที่เป็นคนไทยนะครับทุกคน ก็เอาบริษัทเอาถังมาช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ ที่จังหวัดเชียงรายที่แม่สายนะครับทุกคนก็บริษัทจัดเอารุ่นแกรนิตมาทั้งหมดหกใบนะครับนะฮะวางตามจุดนะครับ เพื่อช่วยบรรเทา ความเดือดร้อนนะครับสำหรับประชาชนที่ประสบปัญหานะครับทุกคน